สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางวันนิภากันทาเจ้า เป็นประธานกลุ่มผักตบชวา บ้านสันบัวบกเจ้า หมู่ 8 ตำบลบ้านสางเจ้า ข้าเจ้าก็ทำกระเป๋าผักตบชวาเป็นกระเป๋าสะพาย แล้วก็มีรองเท้า มีกระเป๋า เดินทาง แล้วก็กระเป๋าใส่แท็บเล็ต iPad อะเจ้า เจ้า สำหรับกระเป๋าใบนี้ก็เป็นคุณนายน้อยเจ้า ใช้ได้สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเจ้า มันมีหูถือเนาะ ทุกอย่างกระเป๋าที่เรายะมามันจะมีจื่อแล้วก็มีเอกลักษณ์ของมันเองนะเจ้า ตัวนี้เป็นมาลาสร้อยเพชรเจ้า คือเราจะสื่อกับลูกค้าให้รู้ว่าตัวไหนเป็นจื่ออะหยังนะเจ้า ตัวนี้ก็คือเลยาเป็นที่ขายดีอะเจ้า เลยาก็เป็นจื่อของดารา <laughs> เจ้า เราก็ตั้งแบบให้มันนั้นรู้จักกันกับเรากับแม่ค้าจะได้รู้ว่าเวลาเปิ้นโทรสั่งคือตัวไหนอะเจ้า ตัวนี้เป็นทรงเอปากตรงเจ้า ทุกตัวที่ป้าโชว์ขึ้นมาจะเป็นสินค้าที่ขายดีหมดอะเจ้า มีออเดอร์เดือนหนึ่งประมาณเกือบ600-700ใบนะเจ้า ตัวนี้ก็เป็นหมวกเจ้า หมวกคาวบอยเจ้า อันนี้เปิ้นก็สั่งไปขายที่สะพานเจ้า สะพานมิตรภาพเจ้า ก็มีนักท่องเที่ยวมาแอ่วนักเปิ้นก็สั่งกัน ตัวนี้เป็นตะกร้าเจ้า ตะกร้าของขวัญก็คือคอห่านเจ้า เขาจะฮ้องว่าตะกร้าคอห่านก็ลูกค้ากับคนทำก็จะฮู้กันเลยนะเจ้า อันนี้เป็นงานละเอียดเจ้า งานมักโคลน เขาจะฮ้องกันว่าคุณนาย คุณนายป้าแดน ป้าแดนก็คือคนทำนะเจ้า
เกิดมาจนไม่ใช่คนมีเหลือใช้ สู้เข้าไปไม่เท่าไรหรอกนะ อย่ามัวรอกับโชคชะตา มีตีนมีขาเพิ่นกับพาเฮาไป แจ้งจางปางเป็นจับกังระดับชาติ
เจ้า สำหรับสินค้าที่เราแนะนำก็ลูกค้าถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะเจ้าที่ www.pakew.com เจ้า แล้วก็เบอร์โทรก็ 0812870020 เจ้า สำหรับที่ตั้งของกลุ่มก็เลยปากทางวัดอนาลโยมาประมาณสัก 50 เมตรนะเจ้า สถานที่ตั้งก็หน้าเทศบาลตำบลบ้านสาง ป้ายเทศบาลอยู่หน้ากลุ่มอะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ย่านแต่บ่มีแฮง หากแรงดีมันก็มีคนยกย่อง ใส่สร้อยทองปากท้องอิ่มสบาย เกิดเป็นคนในยุคค้าขาย เจ็บป่วยวันไหนหาย